สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมสำหรับ episode นี้นะคะ เก็บข่าวน้องจ้าวลู่ซือกันหน่อยค่ะ ไปที่แพลตฟอร์ม Sohu Entertainment กันก่อนเลยนะคะ จั่วหัวได้แหมบอกได้เลย <laughs> จั่วหัวได้ทำให้แบบคนอื่นๆ เขาอาจจะรู้สึกหมั่นไส้ก็ได้นะคะ ก็ทางด้านบล็อกเกอร์ Not Time Outlook นะคะ Image ก็เขาโพสต์ว่าจ้าวลู่ซือกลับมาทวงตำแหน่งนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมรุ่น 95S นะคะ เป็นที่หนึ่งอย่างมั่นคง จริงๆที่จีนเขาไม่ได้ใส่เครื่องหมายคำถามหรอก แต่ว่าแอดวานใส่ให้ในหัวข้อ <laughs> นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าพอดูจั่วหัวแล้วก็เหมือนเรียกแขกยังไงก็ไม่รู้นะ แต่อะไรก็ตามมันก็มีส่วนที่เป็นความจริงใช่ไหมคะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยน้องเขาในความนิยมของรุ่นเดียวกันน้องเขาก็มาเป็นอันดับต้นๆเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าทางกลุ่มนายทุนจะไม่ได้จัดให้น้องในจุดที่แบบมันตอนนั้นเขามีจัดกันใช่ไหมมี A A+ S S+ อะไรเงี้ย ซึ่งพอดีตอนนั้นจ้าวลู่ซือมีปัญหากับนายทุนนะคะ ก็คือบริษัทเอเจนซี่ของตัวเอง ก็เลยไม่ได้รับการจัดสรรแต่อย่างไร แต่ว่าต้องรอดูเนาะไม่รู้จะมีการจัดอีกเมื่อไหร่นะคะ เขาจะจัดทุกๆปีหรือว่า 2 ปีจัดทีหรืออะไร ก็อยู่ที่กลุ่มนายทุนแล้วกันนะแต่ตอนนี้ก็มีหน้ามีตานะ เพราะว่าน้องเขาก็มาอยู่ภายใต้หลังคาของอาลีบาบานะคะ อยู่อย่างมั่นคงที่ภายใต้ออคาเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองค่ะ ก็เนื้อข่าวนะคะก็บอกว่าหลังจากที่งานคอนเสิร์ตนะคะของจ้าวลู่ซือเป็นคอนเสิร์ตวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาในวันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะ ก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ บริษัทใหม่ของเธอ แล้วก็มีเสียงเชียร์จากผู้ชมนะคะ แน่นอนกว่า 5,000 คนเต็มพื้นที่จัดงานกันทีเดียวค่ะ ซึ่งจ้าวลู่ซือก็ได้พิสูจน์ให้เห็นบนเวทีว่าความอดทนนะคะของนักแสดงหญิงตัวเล็กๆรุ่น 95 อย่างเธอคนนี้ ไม่อาจจะถูกทำลายไปได้ง่ายๆค่ะ ทุกรายละเอียดนะคะของงานวันเกิดคือกุญแจสำคัญสู่การเกิดใหม่ของเธอ เธอสวมชุดราตรีสีชมพูโอกุตู ปักลายดาวเล็กๆที่ชายกระโปรง สร้างขึ้นเป็นพิเศษเพื่อจำลองภาพลักษณ์ของชูเหยียน จากละครเรื่องเกมรักในเงารวงนะคะ เมื่อบทพูดสุดคลาสสิกของชูเหยียนก็เริ่มบรรเลงเข้ากับช่วง intro ของเพลง ผู้ชมก็ตะโกนว่าเธอนั้นช่างสุดยอดมากจริงๆค่ะ แฟนคลับคนหนึ่งถึงกับถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงไปบนเวยป๋อว่าฉันร้องไห้เสียน้ำตาเป็นถังๆเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นมีแต่คนประทับใจนั่นเอง แล้วก็เขาบอกว่าที่น่าประทับใจยิ่งกว่าคือความจริงใจของจ้าวลู่ซือนะคะ ซึ่งก็เหมือนกับแบบ 5,000 ใบนี่คือตั๋วฟรีนะ ก็เรียกได้ว่าไม่มีสักใบหนึ่งที่โดนขายออกไปเลยนะคะ ทั้งหมดนี้แจกฟรีผ่านกิจกรรมสนับสนุนแฟนๆ แล้วก็งานการกุศลค่ะ ในการสัมภาษณ์หลังเวทีนั้นเธอยิ้มและกล่าวว่า ฉันแค่อยากให้ทุกคนที่อยู่กับฉันสามารถยืนเคียงข้างนะคะ ได้นั่นเองค่ะ ความมั่นใจนี้นะคะมาจากการทำงานอย่างไม่หยุดยั้ง ตลอด 36 วันในการเตรียมงานนะคะ ตั้งแต่การเลือกสถานที่นะคะ จัดสถานที่เตรียมเวที ไปจนถึงการซ้อมร้องและก็เต้นค่ะ จ้าวลู่ซือจัดการทุกอย่างนะคะ เป็นแม่แรงสุดฤทธิ์เลย ทีมงานเปิดเผยว่าเพื่อให้การแสดงสดออกมาสมบูรณ์แบบค่ะ เธอก็ใช้เวลานะคะ วันละ 6 ชั่วโมง ในห้องคาราโอเกะนะคะ โดยอมยาอมแก้เจ็บคอ เพื่อให้เสียงของเธอยังคงดังอยู่ แม้เสียงเธอนั้นจะแหบนะคะ แพ็กเกจสนับสนุนพิเศษสำหรับแฟนๆ ประกอบไปด้วย สินค้าที่ออกแบบเป็นพิเศษแล้วก็การ์ดเขียนด้วยลายมือที่เขียนว่า ขอบคุณที่ไม่ทิ้งฉันไปในช่วงเวลาที่ลำบากที่สุดนะคะ ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับสภาพจิตใจของเธอเมื่อ 2 เดือนก่อนค่ะ ตอนที่เธอนั้นถูกพักงานเนื่องจากข้อพิพาทเรื่องสัญญา ก็ไม่ได้รับข้อเสนอนะคะออดิชั่นใดๆ แม้แต่การกล่าวอย่างน้ำตาซึมว่าระหว่างการ live stream ช่วงดึกนะคะ ว่าฉันไม่รู้ว่าอนาคตของฉันอยู่ที่ไหนค่ะ การโค้งคำนับอย่างมั่นใจของจ้าวลู่ซือนะคะ ในงานเลี้ยงวันเกิดนั้นก็น่าประทับใจ จนชาวเน็ตหลั่งน้ำตานะคะ ว่านี่ไม่ใช่แค่งานฉลองวันเกิดเท่านั้น แต่มันคือบทเรียนที่สร้างแรงบันดาลใจสำหรับคนทั่วไปด้วยนะคะ จุดตกตะลึงที่สุดของงานเลี้ยงวันเกิดคือการประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ จากหูจิ้งเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ เมื่อฉากหลังถูกจัดแสดงค่ะจ้าวลู่ซือนะคะ กับหูจิ้งเอนเตอร์เทนเมนต์ Official Collaboration นะคะ ทันใดนั้นผู้ชมทั้งหมดก็กรีดร้องออกมาอย่างกึกก้องค่ะ แทบจะทำให้หลังคาบ้านถล่มนะคะ คนวงในเผยว่าบริษัทใหม่เนี้ยก่อตั้งขึ้นโดยจ้าวลู่ซือ แล้วก็เหล่าคนดังระดับแนวหน้าค่ะ เธอไม่เพียงแต่เป็นศิลปินเท่านั้น แต่ว่ายังมีอิทธิพลอย่างมาก ซึ่งหมายความว่าเธอได้หลุดพ้นจากข้อจำกัดนะคะของเงินทุนเดิมอย่างสิ้นเชิง ชาวเน็ตบางคนขุดคุ้ยประวัติการพูดคุยของเธอนะคะที่ถูกยกเลิกสัญญา ซึ่งก็เผยให้เห็นว่าเอเจนซี่เดิมของเธอขู่ว่าจะให้จ่ายค่าเสียหายสูงลิ่วค่ะ เธอสามารถโน้มน้าวนะคะให้เอเจนซี่ยอมถอยได้ โดยใช้ฐานแฟนคลับ แล้วก็ความสำเร็จทางการค้า และภาพลักษณ์สาธารณะนะคะ ก็ทำให้เธอได้รับฉายาว่าคนแรกในวงการบันเทิงจีนที่เอาชนะทุนนิยมค่ะ ความขัดแย้งจึงเกิดขึ้นนะคะ บางคนก็ตั้งคำถามว่าการเอาชนะทุนนิยมของเธอนั้นเป็นแค่การประชาสัมพันธ์หรือไม่ ถ้าไม่มีเงินทุนสนับสนุนเนี่ย เธอจะสามารถกลับมาได้อย่างรวดเร็วเช่นนี้หรือไม่นะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยหลายคนก็ได้นำเสนอหลักฐานที่เป็นรูปธรรมค่ะ เธอนั้นไม่ได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์ใดๆในวันเกิดของเธอนะคะ โดยบริษัทใหม่จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการออกแบบเวทีทั้งหมด แล้วก็ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เธอถูกพักงานค่ะ เธอปฏิเสธนะคะ ข้อตกลงทางธุรกิจที่เกือบจะตกลงนะคะ โดยเลือกที่จะลดรายได้ มากกว่าทำลายชื่อเสียงของเธอค่ะ ตัวอย่างของคนดังทั่วโลกที่หลุดพ้นจากการควบคุมจากทุนนิยมนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ Taylor Swift เองก็เคยต่อสู้กับเอเจนซี่เดิมของเธอเรื่องลิขสิทธิ์อัลบั้มมาแล้ว จนในที่สุดก็ก่อตั้งบริษัทของตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อกลับมามีอำนาจอีกครั้งค่ะ การ comeback ของจ้าวลู่ซือเองนั้นก็เปรียบเสมือนบทเพลงไม่ยอมแพ้นะคะที่ถูกเขียนไว้ในบทเพลงของวงการนั่นเอง ช่วงเวลาที่เธอสะอื้นไห้บนเวทีค่ะ กลับเผยให้เห็นแววตาที่แฝงไปด้วยการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ก็เมื่อจ้าวลู่ซือร้องประสานเสียงนะคะกับเหล่าบรรดาแฟนๆในเพลง The Only One ค่ะ ก็เสียงร้องประสานของแฟนๆก็กลบเสียงของเธอจนมิดเลยนะคะ เธอหยุดร้องกระทันหันเช็ดน้ำตาแล้วก็ยิ้มออกมานะคะ พลางกล่าวว่าครั้งสุดท้ายที่ฉันร้องเพลงนี้คือตอน live stream นะคะ มีคนฟังเพียงไม่กี่คนเอง ครั้งนี้ฉันร้องไห้ด้วยความสุขไปพร้อมกับพวกคุณทุกคน แฟนๆ คนหนึ่งนะคะในกลุ่มผู้ชมที่ชูป้าย มีข้อความว่าจากคนที่ไม่รู้จักสู่ดอกไม้ปี 95 นะคะ ซึ่งคำเรียกดอกไม้ปี 95 ก็คือนักแสดงสาว ชื่อดังของรุ่น 95S ค่ะ และเมื่อกล้องนะคะแพนไปเนี่ยจ้าวลู่ซือก็โค้งคำนับไปทางนั้นโดยเฉพาะนะคะ ประโยคที่ว่าเธออยู่เคียงข้างฉันในยามทุกข์ ฉันจะปกป้องเธอในยามสุขค่ะ แบบนี้ก็ทำให้บางคนในคอมเมนต์นะคะ ได้แสดงความคิดเห็นว่า โอ้โห มันช่างเป็นข้อความที่บีบหัวใจนะคะ ยิ่งกว่าละครไอดอลเสียอีกค่ะ นี่คือสิ่งที่คนดังและแฟนๆนะคะ ควรที่จะเป็นแล้วก็ควรที่จะมีความสัมพันธ์แบบนี้นั่นเองนะคะ งานเลี้ยงวันเกิดครั้งนี้ก็เป็นคำตอบของคำถามที่ว่าจ้าวลู่ซือจะรักษาตำแหน่งนะคะ ผู้นำของรุ่น 95S ไว้ได้หรือไม่ค่ะ ในวันเดียวกันนั้นนะคะก็มีอย่างน้อยๆเนี่ย2แฮชแท็กด้วยกันนะคะที่กลายเป็นเทรนด์บนเวยโป๋เลยนะคะแล้วก็มีวิดีโอที่เกี่ยวข้องมียอดวิวมากกว่า100 ล้านครั้งนะคะบล็อกเกอร์ในวงการบันเทิงเผยว่าค่ะจ้าวลู่ซือได้รับข้อเสนอนะคะให้รับบทนำในละคร 3 เรื่องแล้ว ตั้งแต่นักรบหญิงในสมัยโบราณไปจนถึงนักแสดงหญิงรุ่นใหม่ค่ะ ซึ่งช่วยเพิ่มขอบเขตการแสดงของเธอ สิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าฉายานะคะว่านางเอกผู้เป็น ผู้นำของรุ่น 95S ก็คือการเปลี่ยนแปลงของจ้าวลู่ซือค่ะ จากการถูกผลักดันโดยทุนนะคะสู่การขึ้นเป็นหัวหน้าทีมด้วยตัวเธอเอง ดังที่เธอกล่าวในวันเกิดว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด ฉันได้เรียนรู้ว่าการพึ่งพาคนอื่นนั้นไม่ดี เท่ากับการพึ่งพาตัวเอง และการพึ่งพาความนิยมชมชอบนั้นไม่ดี เท่ากับการพึ่งพาพลังภายในค่ะ อันนี้ก็น่าจะหมายถึงพลังภายในกายของตัวเองอะนะคะ งานวันเกิดครั้งนี้นะคะ ก็เหนือกว่าการเฉลิมฉลองธรรมดาธรรมดา มันคือการโต้กลับของหญิงสาวในช่วงที่อุตสาหกรรมกำลังถดถอย เป็นการไถ่โทษซึ่งกันและกันนะคะระหว่างแฟนๆและไอดอลแล้วก็เป็นภาพสะท้อนเล็กๆนะคะของยุคแห่งการจลาจรด้วย ในวงการบันเทิงจีนนั้นผู้ชมไม่ได้จ่ายเงินเพื่อรูปลักษณ์อีกต่อไป ผู้ที่จ่ายเงินเพื่อความอดทนแล้วก็ความจริงใจนะคะคือผู้ที่จะไปได้ไกลกว่าเรื่องราวของชีวิตนั่นเองนะคะ ก็เกิดขึ้นในวันครบรอบวันเกิด 27 ปีของจ้าวลู่ซือค่ะ การมีทั้งการร้องไห้ มีทั้งการพูดถึงการบอกลาเมื่อมีทั้งการพูดถึงสู่การกลับมาด้วยรอยยิ้มนะคะ ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเกียรติยศที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่มันคือความอดทนนะคะต่อความมืดมิด แล้วก็เปล่งประกายเมื่อแสงสว่างมาถึงค่ะ จากนั้นก็จบบทความข่าวนี้ด้วยคำว่านะคะ คุณประทับใจกับงานวันคล้ายวันเกิดของจ้าวลู่ซือหรือไม่ มีเครื่องหมายคำถามนะคะ แล้วก็คิดว่าเธอจะรักษาตำแหน่งนะคะที่ 1 ของนักแสดงนำหญิงระดับท็อปที่เกิดในรุ่น 95S ไว้อย่างมั่นคงได้ไหมนะคะ ก็มาร่วมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ได้เลย นี่ก็คือจบนะคะบทความข่าวค่ะ ซึ่งก็เขียนได้ดีนะแอดวานก็คิดว่าเขาก็แบบค่ะประมวลนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในงานแล้วก็สถานการณ์ของจ้าวลู่ซือก่อนหน้านี้ แต่มันก็มีบางประโยคที่มันก็เวอร์เกินไปอะไรประมาณนี้นะคะเพราะอย่างบริษัทใหม่ใช่ไหมบริษัทใหม่ที่จะเป็นเสือเพลิงตัวน้อยนั่นนะคะก็จริงๆก็ไม่ได้มีชื่อของน้องจ้าวลู่ซือเลยเนาะก็อย่างที่พวกเรารู้กัน มีผู้ถือหุ้นอยู่2นะคะอยู่2ที่นั่นก็คือทางด้านคุณหลี่เหวยถือไว้ 51% แล้วก็ทางอาลีบาบา 49% นะคะแต่ไม่เป็นไรหรอกถือว่านี้ก็ดีมากแล้ว <laughs> ดีมากแล้ว เพราะว่าส่วนของที่เป็นสตูดิโอของจ้าวลู่ซือมีอิสระในการรับงานเองอะไรเองเลือกรับงานเองอะไรเอง ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งแล้วอ่ะเพื่อนๆในหมู่ของนักแสดงที่มีเอเจนซี่นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ คิดเห็นเป็นประการใดบ้างก็สามารถมาร่วมพูดคุยกับแอดวานได้นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ